สวัสดีครับ ผมแดนนี่เดอะคอมพาร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรมไอซ์แลนด์ฤดูหนาวนะครับและสำหรับโปรแกรมไอซ์แลนด์ฤดูหนาวเนี่ยนะฮะเราจะจัดเต็มกัน 10 วันนะครับ บินโดยสายการบินฟินแอร์นะจากกรุงเทพนะไปที่เมืองเฮลซิงกินะประเทศฟินแลนด์นะครับเพื่อจะต่อเครื่องบินไปที่เรจวิกนะครับเพราะปัจจุบันนี้ยังไม่มีสายไหนเลยที่บินตรงเข้าไปที่ไอซ์แลนด์นะครับนะเราไปถึงที่ไอซ์แลนด์เนี่ยนะฮะทุกท่านก็จะได้ท่องเที่ยวแบบสบายๆนะครับในตัวเมืองนะรวมทั้ง Golden Circle นะซึ่งเป็นจุดไฮไลท์เป็นจุดยอดนิยมที่สุดของไอซ์แลนด์เลยนะครับไม่ว่าจะไปดูน้ำพุกรีเซอร์นะครับนะไปดูรัฐสภาแห่งแรกของไอซ์แลนด์นะครับนะหรือว่าไปดูน้ำตกเกาฟอสนะแล้วเราก็จะพักกันที่เมืองวิกนะหนึ่งคืนนะฮะเนี่ยมีโอกาสเห็นแสงเหนือ แม้กระทั่งว่าทุกท่านไม่ต้องไปขับรถล่าแสงเหนือก็มีสิทธิ์เห็นนะเพราะว่ามันจะมืดนะแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยมันอยู่เหนือเส้น Arctic Circle ไปแล้วนะครับทุกท่านสามารถจะเห็นแสงเหนือได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็จะเที่ยวที่เมืองเดโฮเลนะครับไปเที่ยวโจคูซาลอนหรือว่าไดมอนด์บีชนะครับเพราะในบริเวณนั้นเนี่ยจะมีก้อนน้ำแข็งที่มันแตกตัวจากธารน้ำแข็งเนี่ยนะอยู่ในบริเวณริมชายหาดสีดำเรียกได้ว่ามันตัดกันแบบอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็บริเวณโจคูซาลอนเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นลากูนใหญ่ๆนะที่มีไอซ์เบิร์กลอยอยู่นะครับในช่วงกลางคืนนะท่านก็สามารถที่จะดูแสงเหนือได้ด้วยตาเปล่านะครับในวันรุ่งขึ้นนะฮะจะพาท่านเข้าชมถ้ำน้ำแข็งคัทลานะครับเป็นถ้ำน้ำแข็งที่ใหญ่มากนะฮะเสร็จเรียบร้อยก็จะเที่ยวที่หาดทรายดำนะฮะบริเวณเรนิสฟายาร่านะซึ่งมันเกิดจากภูเขาไฟระเบิดนะครับชายหาดจะเป็นสีดำหมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีภูเขารูปทรงแปลกๆที่ท่านไม่เคยเห็นเลยนะฮะรวมทั้งไปชมน้ำตกสโกกาฟอสซึ่งมีความสูง 60 เมตร แล้วท่านสามารถจะเดินเลาะไปด้านหลังของน้ำตกได้ จุดเนี้ยถ้าท่านถ่ายภาพนะทุกคนจะรู้เลยว่าไปเที่ยวไอซ์แลนด์มา เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของไอซ์แลนด์เลยนะฮะเราพักที่โรงแรมเดิมอีกหนึ่งคืน สบายๆไม่ต้องเปลี่ยนโรงแรมนะครับวันรุ่งขึ้นทุกท่านจะไปขับ snowmobile ครับสนุกมากๆเลยนะฮะ2 ชั่วโมงในการขับ snowmobile นะครับเรียกได้ว่าตะลุยทุ่งหิมะแบบจัดเต็มเลยนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยนะเราก็จะขับรถกลับมาที่กรุงเรจวิก ไปเที่ยวในตัวเมืองไม่ว่าจะเป็นประภาคารกอตต้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะของตัวเมืองเรจวิกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเราจะพาท่านไปแช่น้ำแร่บูลากูนด้วยนะครับน้ำเนี่ยเป็นสีฟ้าเลยเขาถึงเรียกว่าบลูลากูนนะครับเอาโคลนจากใต้ดินมาโปะหน้าเพื่อให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงาม เราพักในกรุงเรจวิกกันนะครับเสร็จเรียบร้อยในวันรุ่งขึ้นนะพาทุกท่านไปถ่ายรูปกับสัญลักษณ์ของประเทศนะฮะก็คือภูเขาเคิร์กจูเฟลภูเขารูปทรงกรวยนะครับถ่ายรูปออกมาแล้วมันโอ้ Amazing มากๆเลยนะสำหรับในบริเวณนั้น เสร็จเรียบร้อยก็กลับมาในตัวเมืองเรจวิกนะแล้วก็มีเวลา city tour ทุกท่านจะไปชมไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์รูปเรือนะฮะในเรจวิกนะครับรวมทั้งตัวโบสถ์ฮาวกริมสเกยาเนี่ยนะฮะแล้วก็ขึ้นไปจุดชมวิวด้านบนของอาคารพารานด้วยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะไปล่องเรือชมปลาวาฬนะครับทุกท่านอาจจะได้เห็น ปลาวาฬหลังค่อมนะครับนะหรือว่า sperm whale นะครับหรือว่า minke whale ซึ่งจะอยู่เยอะมากเลยในบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีเวลาท่านได้กลับมาในตัวเมืองเรคยาวิกซื้อของที่ระลึกซื้อของฝากกันนะครับพักผ่อนอีกคืนนึงวันรุ่งขึ้นถึงจะบินกลับเมืองไทย เรียกได้ว่าเที่ยวแบบสบายสบายมากๆเลยนะครับไหนๆจะไปเที่ยวทั้งทีนะผมเลยอยากจัดให้ทุกท่านแบบสบายที่สุดเพราะว่า flight การบินของประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับเขาค่อนข้างจะต่อเครื่องยากนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องวางแผนการท่องเที่ยวให้ดี และที่สำคัญในช่วงฤดูหนาวเนี่ยประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยบางครั้งมีลมแรงนะการท่องเที่ยวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะราคาแบบสบายๆมากนะฮะอยู่ที่ 169,900 เท่านั้นเองนะครับรวมทุกอย่างแล้วทุกท่านเก็บกระเป๋าแล้วไปเที่ยวด้วยกันได้เลยนะครับโทรมาที่เบอร์ 0855573131 แล้วเราไปล่าแสงเหนือด้วยกัน ไปตะลุยทุ่งหิมะด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ